แมวลิซ่าค่ะ
อาชุมา
ทุกคนวันนี้นะคะเป็นวัน Big Cleaning คือตอนนี้นะคะเรากำลังฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยทุกจุดเลย ระหว่างที่เรากำลังทำความสะอาดกันนะคะ น้องเนปากับเอสเมอร์เนี่ยก็อยู่ในนี้ค่ะ อยู่ในแคปซูลน้อยไง เนปา นะ นะ จะต้องไม่โดนละอองของน้ำยาฆ่าเชื้อเด็ดขาดค่ะ เพื่อความปลอดภัยที่มากที่สุด อาจุมาสวัสดีค่ะ น้องเป็นไงค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรากำลังจะ
ล่าเริงเป็นพิเศษนะเนี่ยวันเนี้ย ล่าเริง
ตื่นเต้นว่ามีสมาชิกใหม่
มีลูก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 
เราจะมีสมาชิกใหม่แล้วทุกคน เราจะหาแฟนให้เอสเมอร์นะคะ ปกติอะเวลามันอยู่กับเราอะมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไปไหนไปกับกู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  ไปไหน ไม่ไปนอนไปกับกู
แมวไม่รักของจริง
ใช่
ทำให้วันนี้นะคะ เราตัดสินใจว่าจะไปรับสมาชิกใหม่ค่ะ ก็คือแมวลิซ่าค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้นะคะ ทุกคนน้องเนี่ยลงจากสนามบินมาแล้วค่ะ
คือที่น้องมาจากสนามบินเพราะว่าน้องมาจากต่างประเทศนะครับ
ใช่ น้องลิซ่าไปดูกัน
ไอ้ ได้เมียอินเตอร์เอาไปไหนวะ
เอสมาไปไหนลูก
เอสมาฮะ
เฮ้ยมันร้องไห้อยู่อ่ะมี่
เอสมารอเมียจะได้ปลดปล่อยความออกจากตัวสักที
ทุกคนเอสเมอร์นะคะร้องแบบเงาเงาแบบประจำเลย
เป็นไรลูก เงาเงาเงี้ยเงี้ยเหรอ
น้องน่าจะติดสัดแล้วค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยอายุ 6-7 เดือนแล้วตอนเนี้ย
ทุกคนรู้ป่ะทุกวันเนี่ยเอสเมอร์ที่มันร้องมึงเงาเงาผมแปลเป็นภาษาแมวเว้ยมันแปลว่า อยากมีเมีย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 
แทชชี่นะคะมันคนที่แบบเรียกร้องมากๆอยากจะมีแมวเพิ่มนะคะมันบอกว่ามันกลายเป็นทาสแมวของจริงไปแล้วอะตอนเนี้ยแล้วมันก็อ้อนวอนขอให้เขาเลี้ยงแมวอีกตัวนะคะ มานานแล้ว
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่ได้อะไรหรอกครับ
ไม่ถูกใจเหรอ ตีติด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 ทำไมไม่นอนกันคะ
เช้าหนานี้ไปนอนบ้าอะไรไปทำงาน
ตี ตื่นเต้นนะพี่ จะถึงแล้วเหรอ
ปกติอ่ะเขาจะไปรับที่สนามบินไงแต่ช่วงนี้สนามบินเขาแบบเขาไม่อยู่นานอ่ะเขาเลยให้แบบออกรับแล้วกลับทุกคนเลย เป็นไงครับจุม่าตื่นเต้นปะ จะได้น้องลิซ่าไปเป็นเมียอาจุม่าเอ้ย
เฮ้ย
เมียเอสเมอร์
ไป ทุกคน
อะไรเนี่ยน่ารักจัง
ของ อุ้ยจัง
อ้าว มันนิ่งเลย
ไหนไหนไหน
มันนิ่งกับฉัน
คนแปลกหน้ากันเลย
มันชอบเลีย
เป็นผู้ชายค่ะ
น่าสนใจแมว นี่
โอ
อ๋อนี่
้
คือพร้อมส่งหมดเลยไหม
ใช่ครับ
นี่คือเจ้าของแล้ว
ใช่ครับ
ร้านไหนครับ
ดีมแคทเทอรี่นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋อ ที่เลือกร้านเนี่ยแล้วเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
คนขายหล่อครับ
โอ้คนละ
ผมก็เลยเลือกเลยเนี่ยอันนี้คือนำเข้าหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผมนำเข้าหมดเลยครับ
ไอ้แมวนอกหมดเลยนะ
ทุกคนให้ทายว่าตัวไหนจะมาเป็นแฟนเอสเมอร์นะคะ ตัวนี้เรียบร้อยอะค่ะตัวนี้คือซนๆนี่โอเคป่ะตัวเล็กมากเลยอะน่ารักอะ
อ้วน
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่อันนี้
คล้ายๆเอสเมอร์เลยอ่ะ
น่ารักมากเลย
อันนี้สกอตติชครับ
เป็น Scottish Fold ค่ะ อันนี้เป็น triple fold เลย
สวยอะ
ก็คือแบบหูพับแบบสนิท
มันมีแบบไม่พับไม่สนิทด้วยเหรอ
ใช่ มันคือจะมีระดับหู
อ๋อ
ใช่ค่ะ เหมือนขา Munchkin ก็จะมีระดับขาค่ะ
อ๋อ ความสั้นอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นระดับหู
ใช่ค่ะ แล้วตัวแวนก็คือเหมือนแบบว่าเป็นลายที่หน้าเขาเป็นแต้มแบบเนี้ยก็คือบีบยาก
อ๋อ
หายาก
นี่น่ารักว่ะ
เข้าไปเข้าไปก่อน
มีคนกดอ่อนนะครับเนี่ย
มีคนกดออกตลอดเลยนะคะ มันเพิ่งมาพังตอนเช้านี้พอดี
มาเยอะ อ๋อ
ที่นัดจะมาฟัง
ฮะ
มีอีกตัวหนึ่งยังไม่ดูเลย
ใช่
เฮ้ย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ทำไมดูเซ็งๆวะ มาดูเซ็งๆกับแกวะ
เฮ้ยทำไมมันเซ็งๆอีกแล้วไงลูกไม่มอง
มันไม่อยากเป็นลูกเราอะ
นั่นน่ะสิเหมือนตอนเอสเมอร์เป๊ะ โอ้ย ได้ยินไหม ใช่ จะตบแล้ว
จะตบหน้าแก
โอ้โห
กระโดดจับ
กระโดดจริงจังมากเลย จ้า
โอ้โห
ของพังแน่
รู้เลยอนาคตของในบ้านเป็นยังไง
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ น้องตัวบนอยากเล่นด้วย พยายามมากเลย
เล่น งงถ้าเกิดใครอยากได้แมวสวยๆนะครับติดต่อได้ครับที่สไปซ์สไลเดอร์ครับ
น้องน่ารักอ่ะ
อ้วนมาก
ไม่ใช่
เขาเล่นกันว่ะ
อันนี้คือ
น่ารักจัง
เหมือนกับ ไม่ต้องมาคอย อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้เขาเห็นในรูปของน้องลิซ่ามันก็น่ารักมากแล้วทุกคนดูดิ แค่เห็นก็ชอบแล้วทุกคนแบบเขาเห็นปุ๊บเขาบอกว่าเอาเลยนะคะเพราะเขาชอบมากแมวที่มีผมหน้าม้าเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายนะคือนานๆมันจะมีออกมาพอมองหน้าน้องตัวเนี้ยก็ต้องนึกถึงลิซ่านะคะ ตื่นมาพร้อมกับบ้านใหม่
ท่านอนมันดิ มันนอนหงายงั้นนะ
น่ารัก
น่ารักจัง
พัด
ฮะ
แกมีลูกสาวแล้ว
ฉันเป็นพ่อคนแล้ว
แกเป็นพ่อมาตั้งนานแล้วแกมีทั้งสองตัวแล้ว อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ตีดิตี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 มันไม่น่ารักเหรอคะ
ผิดลิขสิทธิ์พอดี ตลก
เฮ้ยฉันต้องเป็นคนอุ้มมันดี ดูมันทุกคนเหอแมวเอสเมอร์เจอลิซ่าจะต้องหลงรัก
เฮ้ยมันแอบมองที่กระจก
ใช่เหรอไหน เฮ้ย
มัน
ดูแบบว่า
ยังไม่เห็นว่ามัน ฮะ
แกต้องไปคุยกับเอสเมอร์แบบหนุ่มโสดก่อน
อะไรอ๋อ เฮ้ยมันร้องแล้ว เฮ้ยว่าแกกำลังจะมีเมีย เข้าใจไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าคลุมถุงชนเข้าใจเปล่าแต่แกจะมีเมียที่ฉันเลือกให้มันสวยมากมันคือดาราวงเน็ตไอดอลเกาหลีแบ็คพิง อ้อนก่อน อยากเจอเมียป่ะต้องอ้อนโอ้อยากเจอเมียไปไปดูเมียกันนะลูก ฉันคุยกับมันเรียบร้อยละ
มันเป็นไงบ้าง
มันพร้อมเจอเมียละ
คุยกับลิซ่ากัน ลิซ่ากำลังจะเจอ หลัวแล้วนะลูก
และนี่คือเวลาที่เอสเมอร์จะเห็นหน้าเมียตัวเองครั้งแรก
เอสมา ลิซ่ามาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมีเสียงคืออะ
เออมัน purring ว่ะ
คือของใครวะ
เฮ้ยของตัวนี้ว่ะ
จริงเหรอ
เฮ้ยลิซ่าดีใจมีผัว
เอสเมอร์หาประตูออก นี่น้องเพอร์ลี่ใหญ่เลยทุกคน
แล้วก็มีความสุขนะเนี่ยแล้ว purring แปลว่ามีความสุขนะครับ
แสดงว่าใช่เจอผู้ชายที่ใช่
ใช่มันคือแบบรักแรกพบอะ
เฮ้ยเอสเมอร์พยายามมากอะ
เอสเมอร์ก็แบบไม่ได้ละ ไม่ได้ดี
มาก ใครใส่ชุดนี้ให้หนูเนี่ย
หมดกันวันนี้ออกคลิปด้วยลูกโอ้ยนอนอ่อยนอนอ่อย ลิซ่าไม่ดีดาเลยลิซ่า
ไม่ธรรมดาเลยเอสเมอร์
เอสเมอร์ร้องว่ะ
เอสเมอร์อยากได้เหรอ เอสเมอร์นอน
เฮ้ย ไม่อยากเล่นนี่คือตอนนี้เราจะไม่เลี้ยงเอสเมอร์กับลิซ่าด้วยกันเนาะ
เอสเมอร์นะคะต้องรอ FIP เนี่ยรู้ผลเรียบร้อยเนี่ยที่เราหยุดยามาทั้งหมด6เดือนตอนนี้เหลืออีก2เดือนนะคะถ้าสมมติว่าหมด2เดือนเนี่ยก็เล่นด้วยกันได้แล้วค่ะ มี purring อ่ะ
purring ตลอดเวลาเลยอะ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
โอ้ น่ารักจังเลย อย่าเซลผมแน่แม่หนูแค่ขายาวเพิ่งเคยเลี้ยงแมวขายาวนะคะแกล้งไม่ค่อยหนุกเลย
ปกติขาสั้นมันจะตบไม่ค่อยดึก นี่มันตบเราได้หมดเลย อ๋อ
เฮ้ยห้ามกัดอย่ากัด
แล้วมันกัดแต่มันกัดเบาอ่ะมันกัดเล่นๆโอ๊ยอย่าจะมากกูเจ็บละกูเจ็บละโอเคปล่อยปล่อยโอ๊ยโอ๊ยมันจิกจิกมันจิกมือ
อุ้ยไป
อ๋อ อุ้ย
ตัวนี้จะเป็นแมวตัวแรกที่ท้าจะไม่ไปหาหมอเข้าใจปะ
เล็บยาวพี่
ต้องตัดปะ เมื่อกี้เขาโดนเกี่ยวมันก็เจ็บมีดูเอสเมอร์ฟี่เฝ้าตลอดเลยอะเอสเมอร์ไม่ขู่เลยนะคะทุกคน เอสเมอร์ทำอะไร เอสเมอร์ท่าอะไรของหนูอะลูก โอ้ท่าจีบสาวท่าจีบสาว อุ้ยทุกคนมันแสดงความบ้องเบลให้แฟนดูอ่ะ มีน้องแอบมองด้วยทุกคนไปไหนลูกไม่ได้นะไม่ได้นะหนูจะไปไหนลูก
โอ้หน้าเหมือนลิซ่าแบ็คพิงค์เลยลูก
เอาท่าทำไมมือเป็นงั้น
อ๋อทายาไปแล้วแม่งเลย <laughs> อย่าแมวตาย
น้องลิซ่านะคะทุกคนก็เป็นพันธุ์ Exotic Cat ค่ะสังเกตว่าหน้าน้องจะบี้มากลองดูจมูก
ซึ่ง ใช่
ติดตามน้องลิซ่ากับเอสเมอร์ที่ lisa_esmer นะคะจะถ่ายเยอะๆถ่ายเกือบทุกวันเลยเพราะว่าชอบมากเลย
แต่ชอบหน้าม้ามากเลย เอามันหายากมากเลยที่แบบแมวจะไปมีลายอย่างเงี้ยแล้วแบบเป็นเหมือนหน้าม้าพอดีขนาดเนี้ย
ใช่ทุกคนอันนี้มันเป๊ะมากทุกคนและนี่นะคะก็คือชุดใหม่ที่เขาซื้อมาให้น้องนะคะเป็นรับขวัญน้อง กิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊
ชื่อเต็มของน้องลิซ่าเราอ่ะชื่อว่า
ละลิ
สา
ใช่
มันเล่นอ่ะมันชอบเล่นไม่จับตัวมันมันก็มาตบนะเนี่ยแค่วางเฉยอ่ะมันก็เล่นละ เห็นปะ
ท้าเป็นกา
มันกัดเบามากไม่เหมือนเอสเมอร์นะเอสเมอร์กัดแบบอย่างจะฝังเขี้ยวอ่ะแต่เนี้ยมันแบบเหมือนอมอ่ะ
เหรอ เหรอ
ใจเย็น
ใจลมแล้วว้ายเจ็บ
โอ้ย
ไปแล้ว เร็วมากเลย
โคตรเร็วเลยใจเย็นๆลูกใจเย็น
เอสเมอร์แพ้เลยทุกคน
เฮียตกใจเลยต้องบอกนะครับทุกคนว่าในที่สุดจุมาก็ได้เอาชุดผู้หญิงให้แมวกับหมาใส่สักทีก่อนเลี้ยงตัวผู้มันก็เอาชุดผู้หญิงมาให้มันใส่โคตรบ่อยเลยสวยผ้าชาแนลผ้าชาแนลนี่เกาท้องได้ด้วยไม่กัดด้วยไม่เหมือนเอสเมอร์
สวย เขาก็ไม่อยากกันดิ
ใช่จุ๊บพุงจุ๊บพุงจุ๊บพุง
จะพูด
จุ๊บ หน้าฟินด้วยนะ เนี่ยถ้าจะมันนิ่งมันก็จะนิ่ง
ไม่น่ารัก
นะถ้าจะนิ่งหนูก็นิ่งแล้วลูก อุ้ยหน้ามันแบนมากทุกคนดูดิเอามือตัดเลยครับ คือแม่งแบนเป็นรับหน้ากระดานเลยดูดิโอ้โหน่ารักจังวะ ดูหน้ามัน
อะไรลูกมองหน้าทำไม
มองหน้าแกวะ
มีอะไรครับ
sparking ว่ะ โอ้โหเนี่ยมันจะเลิกแล้วแกมันจะเลิกเป่าลมปากมันเหม็นใส่มันนี่ปะเหม็น
เอ้าเป็นไรอะลูก
อ้าวไม่ชอบใส่ชุดหรือเปล่าวะ
เป็นไรอะ เดี๋ยวไม่นิ่งจังเลย
มันไม่แมวถ้าเกิดไม่เคยใส่ชุดอะใส่ครั้งแรกส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยบางตัวมันจะแบบไม่อยากขยับตัว
หรอ หนูไม่อยากขยับอ่ะลูก
เดี๋ยวก็ชินก็วิ่งละ
ไหนไหนไหน เฮ้ยไม่อยากขยับจริงด้วย
นอนเลย
โอ้
ลิซ่า
ย ลิซ่าของอาจูมา ไม่น้องนิ่งมากเลยอ่ะเหมือนตุ๊กตาเลยพี่
น่า นั่นน่ะดิ
ไม่ชอบอ่ะชอบแมวนิ่งๆอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วอยากให้เขาเนี่ยมาทำอะไรกับน้องลิซ่าแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลิซ่าด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายก่อนลิซ่าบ๊ายบายค่ะ ลิซ่า ลิซ่าโอเคอยู่ไหมลูก ลิซ่าลูก ลิซ่า
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
ตีดิดดิดดิด
อะไรวะเนี่ยไป
ทำไมไม่นอนกันคะ
ทำไมไม่โดนหน้ามันดีเต็มกล้องเลย
อย่าแซวผมได้ไหมหนูหลับดีกว่า
โอ้ยน่ารักจังเลย
ลิซ่า มาจากจีนด้วยนะเรา
เอายกตูดขึ้นดิ เดี๋ยว